Hello, hello, what's your name?
My name is พนั้นมีชัย
Hello, hello, what is your nickname?
My nickname is ภูผา
โอ้โห วันนี้ภูผาจะมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ
ขอบ
โอเค อ่ะ มาดูซิคำศัพท์ของเราวันนี้ อ่ะ ให้ดูรูปภาพก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยโยงเส้นจับคู่โอเคไหมครับ
อุ้ยระบายสีทำไมนะ
ระบายสิครับ อ่ะดูซิฝั่งนี้มีรูปภาพอะไรบ้างคะเนี่ย
ไม่ต้อง
มีรูปภาพอะไร
ช้าง
ช้าง อ่ะ ช้างภาษาอังกฤษออกเสียงว่า
Elephant.
Elephant ขึ้นต้นด้วยตัว
E.
E sound.
A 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 A.
E is for
Elephant.
A A elephant โอเค
อยาก
ไหน ขึ้นต้นด้วยตัว E ใช่ไหมคะ เมื่อกี้บอกว่าขึ้นต้นตัว E ก็ต้องไปหาตัว E นะคะ เนี่ยคำนี้อ่านว่า elephant อ่ะ ตอนนี้เราอาจจะยังท่องศัพท์ไม่ได้ทั้งหมด แต่เราต้องรู้ตัวอักษรขึ้นต้นของคำศัพท์ถูกไหม
E L E นี่ P เหรอ
ครับ E L E P H A N T อ่ะเดี๋ยวน้องผาโตขึ้นน้องผาก็จะได้ท่องศัพท์เหมือนพี่ตะวัน ตอนนี้ขอให้รู้ตัวอักษรขึ้นต้นของคำศัพท์ที่แม่สอนน้องผาโอเคไหมอ่ะมาดูที่ภาพถัดไปเป็นภาพอะไรคะ
เออเครื่องบินครับ
เครื่องบินภาษาอังกฤษออกเสียงว่า
Airplane.
Airplane ขึ้นต้นด้วยตัว
A.
A A sound.
A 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 A.
A is for
Airplane.
A A airplane อ่ะโยงเส้นได้
Airplane ใช่ไหม
Airplane แปลว่าเครื่องบินนะครับต่อไปภาพนี้คือภาพอะไรคะลูก
สุนัขจิ้งจอก
สุนัขจิ้งจอกภาษาอังกฤษออกเสียงว่า
Fox.
Fox ขึ้นต้นด้วยตัว
F.
F F sound.
F.
F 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 F. F is for
Fox.
F F fox อ่ะโยงเส้นได้
Fox ใช่ไหม
ใช่ครับ Fox สุนัขจิ้งจอกมันเป็นตัวร้ายใช่ไหม
ทำไมถึงเขาชอบขี้โกง
ใช่ ในนิทานใช่ไหมเขาชอบขี้โกงอ่ะทีนี้มาดูตัวนี้
ข้างหลัง
โอ้โหสุนัขจิ้งจอกของน้องภูผานั่งอยู่ข้างหลังนี่เอง อันนี้เป็นภาพอะไรเนี่ยดูที่ผิวม้าลายภาษาอังกฤษออกเสียงว่า
ม้าลาย เออ Zebra.
Zebra ขึ้นต้นด้วยตัว
Z.
Z Z sound.
ดังไม่ได้อ่ะ
Z is for
Zebra.
Z Zebra คันปากใช่ไหมอ่ะโยงเส้นเลยครับ
Zebra ใช่ไหม
ใช่ครับ อ่ะ ต่อไปมาดูภาพนี้เป็นภาพอะไรคะลูก
แยกมาลีเฮ้ย ยามาลี
จามรีจามรีภาษาอังกฤษออกเสียงว่า
แย่
แย่ขึ้นต้นด้วยตัว
Y.
Y Y sound.
เยอะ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 
Y is for
แยก เยอะ
เยอะเยอะแยก
แย
อ่ะไปที่
ถ้าทำลูกศรไว้ทำไมจะไปหรอ
<laughs> ก็ทำมาให้ชี้ไงอ่ะต่อไปภาพสุดท้ายคือภาพอะไรคะ
มีดีบันดีบันมีแบบันดีบันมีแบบีดีบัน
<laughs> Bear ใช่ไหมคะ มีสิ่งเสียงว่า bear ขึ้นต้นด้วยตัว
B
B sound
เบอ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 
ไม่เคาะ
เบอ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 
B is for
แบเบอ
เบเบ bear ไปที่ bear เลยครับ โอเค อ่ะทีนี้มาอ่านอีกรอบนึงนะคะ อ่ะมีคำว่าอะไรบ้างเฟอเฟออะไร
เฟอเฟอ fox
เบเบ
bear
แอะแอะ
Elephant
เอเอ
Elephant
อืมอืม
Zebra
เยเย
เยอะเยอะแยก
แยก very good
แม่เอายาอมมาให้
โอ้รางวัลรางวัลเป็นวิตามินซีนะ รางวัลหมดแผงไปแล้วนะ <laughs> รางวัลเป็นวิตามินซีปรบมือให้ตัวเองยัง ขอบคุณครับคุณแม่ยัง
ค่ะ
Thank you ก่อน
Thank you teacher แม่
ที่จะแม่ <laughs> อุ้ย มันก็หกมาสิคะลูกหยิบมาทีละเม็ดค่ะ